สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่องบ้านฝ้าย Channel วันนี้จะขอพาท่านมาที่ด่านพรมแดน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สี่ เชียงของ เชียงราย ตรงข้ามกับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว หลังจากที่ทางการลาวได้เปิดด่านถาวรมาตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทางการทั้งสองประเทศ คือทางจังหวัดเชียงรายและแขวงบ่อแก้ว ได้ร่วมประชุมปรึกษาหารือ เพื่อให้การเปิดด่านทั้งสองประเทศ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม และทั้งสองฝ่ายก็มีกำหนดการที่จะเปิดด่านถาวรทั้งสองฝั่ง คือในวันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ในเขตอำเภอเชียงแสน สองด่าน และที่อำเภอเชียงของ สองด่าน วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศของการเปิดด่านวันแรกเป็นอย่างไรกันบ้าง บรรยากาศวันแรกก็ยังเงียบๆอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้มีการเตรียมความพร้อมทุกๆด้าน ซึ่งจากการสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องทราบว่าในวันนี้ยังติดปัญหาเรื่องรถโดยสารที่ใช้วิ่งระหว่างสองด่าน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่ง แต่คิดว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างคงจะดีขึ้นเป็นไปตามลำดับ สำหรับการจัดเตรียมเอกสารต่างๆเพื่อการข้ามแดน ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมป้ายประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจให้ประชาชนที่ต้องการจะข้ามแดน สามารถติดต่อสอบถามได้เป็นอย่างดี ครับ ก็นับว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับการเปิดด่าน ที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งไปมาหาสู่กัน สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับคนทั้งสองฝั่ง หลังจากที่ติดปัญหาการระบาดโควิด สิบเก้า มา สอง ปี ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ส่งวิดีโอมาให้ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามที่ช่องบ้านฝ้าย Channel กราบขอบพระคุณครับ